สวัสดีนะคะทุกคน ใครนะคะที่มีขนคิ้วน้อยหรืออยากปลูกหรือบำรุงนะคะ พวกผมพวกหนวดพวกเคราต่างๆนะคะ ทุกคน วันนี้เขาจะมาแนะนำเจ้าน้องตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเป็นน้องเข้มตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซรั่มบำรุงขนคิ้ว ขนตาหนวดเคราผมนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสารสกัดเข้มข้นนะคะนำเข้ามาจากประเทศอเมริกานั่นเอง ก็จะช่วยในการปลูกสร้างเส้นขนนะคะ ทุกคนให้งอกใหม่นะคะ ใครนะคะที่อยากมีขนคิ้วหนาๆนะคะ หรือว่าขนตายาวแล้วก็ดำนะคะขอแนะนำนะคะ ทุกคนว่าต้องลองแล้วนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเลยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเขาการันตีแล้วนะคะ ว่าสามารถเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกวันแรกที่ใช้เลยนะคะทุกคนน้องเข้มนะคะเขาก็ได้รับมาตรฐานมาจากสากลโลกนะคะ ทุกคนอย่างเช่น ISO และ GMP น้องตัวนี้นะคะไม่ว่าจะผิวบางผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้หมดนะคะ ทุกคนและแถมยังเห็นผลตั้งแต่วันแรกที่ใช้ด้วยนะคะ ทุกคนใครที่อยากมีคิ้วดกนะคะขนตายาวดำนะคะ ทุกคนเขาแนะนำนะคะว่าต้องลองนะคะ เพราะว่าน้องตัวนี้เขาก็จะช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของเส้นขนด้วยนะคะ วิธีการใช้น้องนะคะ ทุกคนก็คือการหยดเซรั่มนะคะ 1-2 หยดนะคะ ลงบนนิ้วของเรานะคะ และทาในบริเวณที่เราต้องการนะคะ ทุกคนเช่นใครที่อยากมีขนคิ้วดกนะคะ ก็ทาไปเลยนะคะ ทุกคนสามารถทาได้เป็นประจำนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าและก่อนเข้านอนเลยนะคะ ทุกคนใครที่อยากมีขนคิ้วดกดำขนตายาวสวย และอยากบำรุงพวกจอนพวกเขาต่างๆนะคะ ทุกคนขอแนะนำนะคะ ทุกคนว่าต้องลองน้องตัวนี้นะคะ ทุกคน ได้เข้มสมใจทุกคนแน่นอนเลยค่ะ เป็นน้องเข้มตัวนี้เลยนะคะ